มันมาอีกแล้ว มันมากับความเย็น สบายดีนะครับ เปียกกันไปตามๆอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้โหแต่ละเม็ด เขาแหลมครับ ปลาไม่ค่อยมีนะครับมีแต่ฝน